12 โลเบาๆ โอเค มาเลย นางฟ้ายกของ มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ บ่มีงานอีหยังที่แบบได้มาง่ายๆเนาะ บ่มีงานหยังที่บ่เมื่อย นี่วันพิเศษเด้ มื้อนี้อันวันเกิดนายพลเพิ่นเนาะ Happy birthday to you. <laughs> สบายดี สบายดีทุกคนเด้อ ยินดีทุกคนเข้าสู่ Meeto AKHA Girl Channel เนาะ มื้อนี้ก็คืออยู่เฮือนเด้อ หลังจากที่มื้อวานนี่ไปเสียหญ้าอยู่สวนเนาะ เจ็บแอว เจ็บคิง เจ็บโตนโตเบิดเนาะ มื้อนี้หากะตื่น ตื่นแต่กี้ๆนี่ แล้วก็กินข้าวกินน้ำ แล้วก็จะมาเฮ็ดเวียกหน้อยนึงเนาะ เวียกหอเวียกเฮือนนี่แหละ เวียกสวนอยู่เฮือนนี่แหละเนาะ ที่จริง meeto เสียหญ้าเนาะ หลังจากที่กินข้าวแล้วมาเสียหญ้า เสียหญ้าได้น้อยนึง เพราะว่าปลูกผักตามฤดูกาลเนาะ ตอนนี้ปลูกยอดมะอึใส่อันอยู่สวนหลังบ้านนี่แหละ แต่ว่าอีแม่บอกให้เอาฟืนนี่ลงให้ เพราะว่าน้องจะกลับมา มื้อนี้วันอาทิตย์บ่อีแม่ น้องอันจะกลับมาผ่าฟืนให้เนาะ ก็เลยว่าเนี่ยกำลังสิเอาออกให้ แล้วน้องก็กลับมาแล้วเนาะ แต่ว่าอีแม่บ่ให้น้องอันลอยข้ามตัวนี้ อันนี้จะเป็นเชือกเฮาอันตากเครื่องเนาะ แล้วก็มันจะมีเครื่องของอีแม่เด้ เครื่องแบบหลายๆคนเฮามาตากเครื่องอยู่นี่ แล้วก็อีแม่บ่อยากให้น้องข้าม เพราะว่าน้องเป็นผู้ชายเนาะ ก็เลยว่าให้ meeto เอาฟืนที่แบบเป็นตา เอาฟืนที่แบบเป็นตาผ่านี่มาให้เนาะ นี่เอามากองไว้อยู่นี่ ให้น้องเขาผ่า
ตอนนี้สิเอาฟืนที่แบบฟืนที่ผ่าได้ง่ายก็คือ อันนี้จะเป็นฟืนมาจากต้นยางพาราเนาะแม่เนาะ ฟืนที่มาจากไม้ขี้เหล็กก็คือ อันนี้น่าจะแม่นปีหน้าพุ้นแหละจึงอันเฮาได้อันใช้เนาะแม่เนาะ เพราะว่าฟืนจากไม้ขี้เหล็กเป็นฟืนที่แบบว่าแข็งเนาะ แม่นบ่ เฮาผ่าบ่ได้ดอก มีแต่ฟืนที่แบบแนวอ่อนหั้น ก็คือฟืนจากยางพารานี่บ่เนาะ ต้นยางคือแบบบางต้นมันก็เสีย มันก็ตายหั้น มันตุยหั้นนะทุกคน เฮาก็จะเอามาเป็นฟืน ซึ่งบอกเลยว่าฟืนจากยางพาราเนี่ยเป็นฟืนที่แบบ โอ้โห ใช้ดีมากนะคะ คงจะมาเอาฟืนของหัว ของเรา อันนี้คือใหญ่มากนะคะ ฉันจะเอา ฮัลโหล ซื้อว่านักแต่ไอ้แม่ เย่ ฮัลโหล อุ้ย มันไม่ไหวอะ เอามา มา มา บิด หนักนะเหมือนกันนะเนี่ย เมื่อไรที่บอก เมื่อไรที่ อันนี้จะเป็นฟืนจากไม้ขี้เหล็ก นี่เด้
นี่ครับ ว้าว ว้าว เก่งมากครับ โอ้ย หายใจเท้าด้วย ว้าว โอ้
เก่งมากครับ
โอ้ เก่งมากครับ ไอ้น้อง แต่ฟืนอันนี้ก็บ่ได้แข็งปานใด อันนี้จะเป็นต้นยางพารา
ฮัลโหลนะฮัลโหล
จะไปจะซะจริง วันนี้ก็จะเป็นวันอาทิตย์นะคะ ก็เลยว่านายพลก็ออกจากค่ายมาทำงานที่บ้าน เมื่อวานนี่ไปไถนาแม่นบ่ บ่จ้ะ
ไถนาช่วยเคย
ไปไถนาช่วยพ่อน้องครีม มื้อนี้วันพิเศษแด่ มื้อนี้อันวันเกิดนายพลเพิ่นเนาะ แต่กี้อีแม่บอกนายพลเอาเมียเนาะ <laughs> ให้เอาเมียแล้วมีลูกซะเยอะว่าซั่น เฒ่าแล้วว่าซั่น แต่จะทำยังไงได้ ไม่มีใครเอา
เรามันจนซะด้วย
ไอ้เรามันก็จนซะด้วย ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย เอา สู้ๆ สู้ๆ ตัวนี้มันก็ขับอยู่จะจังเลยด่ะ ว้าว โอเค เดี๋ยวฉันก็จะไปทำสวนดีกว่า เนาะ เมื่อวานก็เสียหญ้าสวนมักถั่วดิน มื้อนี้ก็จะมาเสียหญ้าสวนปลูกมักเอื้อ แล้วก็จิบอกอันแม่ของน้องหญิงเอาเบี้ยของมะเขือกับมะเผ็ดแด่เนาะ จะมาปลูกไว้ เพราะว่าทำสวน สวนครัวเล็กๆ น้อยๆ เสียหญ้าเนาะ หญ้าโคตรดีเลย โคตรงามเลย โอ้ย มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ บ่มีงานอีหยังที่แบบได้มาง่ายๆ เนาะ บ่มีงานหยังที่บ่เมื่อย แม้กระทั่งเวียกน้อยๆ ก็คือเวียกสวนนี่แหละ ก็เมื่อยคือกัน อาจจะเป็นเวียกน้อยๆ สำหรับคนอื่นเนาะ แต่ว่าเมื่อมาเฮ็ดแล้ว มันก็เมื่อยคือเก่าหั้นแหละทุกคน นี่ทุกคนต้นมะเขือ อันนี้ของปีที่แล้วบ่อีแม่ เดี๋ยวเสียหญ้าแล้วๆ ก่อนเนาะ เสียหญ้าเคลียร์พื้นที่ดีๆ ก่อน สิให้แม่น้องหญิงนะคะ เอาเบี้ยมาให้เนาะ แล้วสิปลูกให้มีสวน ให้มีมะเขือ มะเผ็ดสินะ ຄິດວ່າໄດ້ພັກ ບໍ່ໄດ້ພັກເສີຍ. แม่บอกให้เก็บเมี้ยน ฝนสิตกว่าซั่น
ຊິຈູດຖິ້ມ.
ตอนนี้พักผ่อนแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวจะไปซื้อน้ำโค้กกินให้มันซ่าใจก่อน เท่าใด 13,000 กีบ เอาเงินไป 20,000 เหลือ 7,000 แต่ก่อนนี่ 5,000 กีบ เดี๋ยวนี้นะ 13,000 เงินแบบอยากกินอะไรที่มันแบบซ่าๆ ใจที่มี กินข้าว <coughs> เฮลโล ตัดภาพมาอีกทีคือตอนนี้ตะเว็นตกดินแล้วนะ มีโตเนาะ ตอนนี้องค์หญิงมาหานะคะ พวกเราจะไปไหนคะเนี่ย
ไปเอาเครื่อง
ไปเอาเค้กมาเป่าให้ ไปเอาเค้กมาเป่าให้อากอตาเนาะ มื้อนี้วันเกิดนายพลก็คืออากอตา นี่คือสิไป ตอนนี้คือสิไปเอาเค้กแด่ แล้วก็ไปเอาเครื่องมาแต่ไทยเนาะ FC ฝากเครื่องมาอีกแล้วทุกคน ตอนนี้ก็คนสวยมาหานะคะ วันนี้แกไปไหนเหรอ
ไม่ได้ไปไหน
ไม่มาช่วยงานนะ ตอนช่วงนี้เอิ้นบ่ค่อยใส่เวียกบ่ค่อยได้ แบบเอิ้นมาหาก็บ่มาเนาะ แบบคล้ายๆ คือว่า ไม่อยากทำงานหรือเปล่า ไม่อยากให้ใช้งานหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย ไปค่ะ อู้อู้ อู้อู้ เฮ้ สาว อยู่ไหนคะ นี่เค้กได้แล้ว เอาไว้อยู่นี่บ่ได้แหละ เพราะว่าทางบ่ดี นี่ อันนี้เครื่องก็ได้แล้ว แล้วฉันจะนั่งตรงไหนเนี่ย มีที่นั่งหรือเปล่า พวกเธอดู ฉันไม่มีที่นั่งค่ะ นั่งอ่ะเธอ จะให้ฉันนั่งที่ไหน เมนดิ ไม่ชอบกินทุเรียน <laughs> แล้วฉันทำยังไงดี ไม่มีที่นั่งค่ะเธอ ไม่มีที่นั่ง พวกเธอ เฮ็ดไปเฮ็ดมา ฉันก็นั่งนิดเดียวนะคะ ก็แบบนี้นะคะ โอเค มาถึงแล้ว เดินทางมาถึงแล้ว เอาก็จอดลงแล้วก็เอาของสิเธอจะไม่ช่วยฉันหรือไงอ่ะโอ้ยไหวหรือเปล่า 12 โลเบาๆ โอเค มาเลย นางฟ้ายกของ <laughs> ตายแล้ว ตายแล้ว นี่ แม่คะ เอาไว้ที่นั่นแหละ โอเค ตอนนี้นายพลอยู่ในห้อง อยู่ในบ้านแล้วนะคะ
ฮะ
บ่มีน้ำมันตีกาแฟ
มี มี
ฮัลโหลอยู่ฮัลโหลดงเล่เล่เออ ลองเบิ้ง เป็นหยัง
อืม
อะไร ทำไม กาแฟมันไม่ดีแล้วเหรอ โอ้โห ละชึ่งละชึ่งพันเดี๋ยวละตีหันด็อกเตอร์ นี่เค้กน่ารักค่ะ เหมือนเค้กผู้หญิง <laughs> นี่ฉันสั่งเองนะคะ เค้กเจ้านี้อร่อยค่ะ บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะบ่ได้จัดวันเกิดอีหยังเลยน้องเพิ่นว่าจะไปจัดวันเกิดนำหมู่อยู่ฮ้านว่าซั่นแบบก็ให้น้องไปคันน้องอยากไปไป
Mama be ne be tell.
No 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 ตัวแกดูค่ะโอ้โหจะได้กินเค้กแล้วเย่วันนี้ <laughs> ไปค่ะเธอปิดไฟก่อนหรือเปล่า
ไม่
<laughs> โอ้เจ้าตัวเห็นแล้ว ไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรนะคะ ทุกคนก็แบบปิดไฟแม่ปิดไฟแม่ Happy birthday to you Happy birthday to อีแม่มาเป่าเด้อีแม่ก็มาฮ้องเพลงโอ้ Happy birthday to you Happy birthday อีแม่มาจับกล่องพี่มาจับกล่อง Happy birthday to you <laughs> Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you โอเคเป่าเป่าเลยอธิษฐานก่อนติโอเค ก็ขอให้เป็นเจ้าเป็นนายไวๆเด้อ เปิดไฟก่อน พาทุกคนกินเค้ก พาทุกคนกินเค้ก คือสิตุ้ยอะเค้กแซ่บฮ้านนี้เขาจะเฮ็ดเค้กแซ่บเลย
ให้มัน
นี่วันนี้ก็เป็นวันที่คุณแม่เจ็บป่วยอีกวันหนึ่ง เธอขอบคุณคุณแม่หรือยัง
ขอบคุณแล้ว
ก็ขอให้ประสบผลสำเร็จเนาะ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าป่วย สิไปจัดวันเกิดอยู่อันฮ้านว่าซั่น แต่ว่า Meeto บ่ไปแล้วเนาะ Meeto บ่อยากไปจ่ายเงินให้อันเขาเจ้าเนาะ <laughs> บ่แม่นหยัง บ่แม่นหยังเลยทุกคน แบบเฒ่าแล้วบ่ค่อยอยากไปปานใดหั้นนะ
จ้า
นี่ฉันกินครีมนะ แซ่บบ่ แซ่บบ่ ง่ายๆ นะคะ ก็ไม่อยากให้น้องเศร้านะคะ ก็เอาเงินให้ 1,000 กว่าๆ นะคะ ก็เอาตัวนั้นแหละ ไปเลี้ยงเบียร์เพื่อนนะ
ก็น่าจะประมาณนั้น
ฉันก็ไม่อยากให้ไปหรอก อยากให้อยู่กับแม่แล้วก็พี่ๆ นี่แหละ แต่ก็ เนาะ
เพื่อนชวน
เพื่อนเขาสิไปเฮ็ดเวียกว่าซั่น ก็บ่เป็นหยัง ก็ไปเลยเนาะ ได้ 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 บ่เป็นหยัง ไม่กลัวอ้วนเลย วันนี้กินเยอะมาก
คำแพง
คำแพง เค้กแซ่บได้หั่นเนาะ จะขอลาแล้ว ใผมักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ ซับสไครบ์ กดแชร์เนาะ เป็นวันเกิดของน้อง ซึ่งโลทู โลต้า แล้วก็ Meeto แล้วก็เมีย เกิดไล่บ่ได้ห่างกันหลายแบบ ประมาณนี้ โลทูเกิดเดือน 3 Meeto เกิดเดือน 5 โลต้าเกิดเดือน 6 เมียเกิดเดือน 9
อยู่ติดกันเลย
ห่างกันเดือนดำเดือน 2 เดือนจะนี่ได้ จะขอลาแล้ว อายุมายก็ขอให้เจริญหน้าที่การงานเด้อ สบายดี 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 Meeto สบายดีแม่ โอเค จะขอลาแล้ว บ๊ายบายเด้อ บ๊ายบาย
สบายดี